สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ วันนี้มีลูกค้าจากจังหวัดสระแก้วนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าว หกแถวจานคู่นั่งขับมานะคะ ดูลักษณะของเครื่องนะคะ กระปุก สิบห้ากิโลนะคะและสิบห้ากิโลสองปุกก็คืออ่าสามสิบกิโลนะคะ อ่าจานหยอด จานที่อยู่ในถัง จะเป็นจานแบบดำเป็นกกอนะคะ เราก็จะแถมจานแบบโรยให้นะคะ แถมจานแบบโรยให้หนึ่งคู่นะคะ อ่าให้ลูกค้าเปลี่ยนว่าลูกค้าต้องการจะใช้จานแบบโรยหรือแบบดำนะคะ เปลี่ยนได้เลยนะคะ อ่าจานนะคะ จานสิบสองนิ้วนะคะคงทนถามแน่นหนานะคะ ขาก็ขาขาแน่นหนานะคะ ใช้เหล็กหนานะคะ ลูกปืนนี้สามยี่สิบสี่ตลับนะคะ ยี่สิบสี่ตลับ ดูกงจักรนะคะ ดูคานค่ะ คานนี้เมตรสามสิบนะคะ เมตรสามสิบ ตัวนี้แถมสลักไปให้สามตัวนะคะ ไปถึงใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อสลักนะคะ เอาขึ้นเลย ตัวนี้จะนำส่งที่ไปรษณีย์นะคะ เอาไปส่งที่ไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะ มีของครบค่ะ สั่งวันนี้ก็ส่งให้วันนี้เลย มีของไม่ต้องรอของนะคะ ตัวนี้ส่งที่ อ่า จังหวัดสระแก้วนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางค่ะ สนใจทักมานะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะคะ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะ สินค้ามีคุณภาพนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อ่าลูกค้าจังหวัดสระแก้วที่ อ่าสั่งสินค้าเรามาค่ะ อ่ารอรับนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ